ลุยเนินมรณะกัน ค่อนข้างว่องไว เขาที่จะเป็นยอดเลยนี่คือต้นทางขึ้น แสนที่ห้าเริ่ม โอ้ย ต่อไป จะถึงแล้วใช่ไหม I made it. สถานีรถไฟพิษณุโลก ซื้อ จุดบริการนักเรียนที่จุดนี้ ทางมัดจำขยะ ไม่จ้างค่ะ ที่นี่จะเก็บบัตรประชาชนไว้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ซ่อนไว้เราก็ไปได้เลย สวนภูสอยดาว แบบเดินชิวๆ เนินสอยยากค่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง เนินดอกสี น้องๆเก่งมาก ต่อไปก็จะแบบเฮ้ยทริปไหนก็ง่ายเพราะฉันผ่านภูสอยดาวมาแล้ว จริงๆ จ้าจ้าให้ฝ่าดิบเขา มาแล้วจ้า เนินเสือโคร่งไม่ได้แปลว่าเสือออกมาเดินเพ่นพ่านนะคะ แต่หมายถึงต้น กำลังพญาเสือโคร่ง นะหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ เราจะเอา โพคาริเข้าช่วยแล้วล่ะ ลุยเนินมรณะกัน ยังชันต่อเนื่อง เด็กน้อยเก่งมากเลยคล่องแคล่วว่องไว
ประมาณ สิบสามองศานะ อันนี้ก็ ใส่ได้ชันมาก
เนี่ยเกี่ยว แล้วก็เอาเข้ามาหา ตัวเอง
โอเค
มันจะรูดได้
ไปขึ้นยอด สองหนึ่งศูนย์สองกัน ไผ่กรงจักร สถานีที่หนึ่ง สถานีที่สองห้วยลึก ดูจากชื่อแล้วต้องลงห้วย ไปไหนแล้วอ่ะ ดงกล้วยป่า สถานีที่ห้าเริ่มปีนเขาความสูงหนึ่งหกห้าแปด สถานีที่หก ที่พักริมผาความสูงหนึ่งหก แปดหกค่ะ โอ้โห ผาจริง ไปต่อ ขึ้นมาหนึ่งยอดเอานึกว่าถึงแล้วเปล่า มาดูอีกที ไม่ค่ะ เรายังไม่ได้อยู่ เขาที่จะเป็นยอดเลยมันคือ โน่นทางขึ้นไปอีก น่าจะเป็นยอดนอนป่ะ เอาปีนอีก แม่ ใจเต้นขาสั่นเหมือนกันเด้อ เตรียมตัวขึ้นอีกยกหนึ่ง ดูฉันจ้ะ ห้วยหวายค่ะหนึ่งแปดเก้าเก้า เอาเรื่องอยู่ โน่น โอ้ย ต่อไป สถานีที่แปดทางหมูป่า หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ฮู้ ดง เลียงผาสถานีที่เก้าดงเลียงผาค่ะ สถานีที่สิบจุดโรยตัว สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย Oh God จุดโรยตัวเพื่อ safety ก็อย่าลืมล็อกนะคะ เฮ้ย สุดติ่งมีขึ้นบันไดอย่างนี้ด้วย เอายังไงล่ะเรา เสียวอยู่เนาะ จะถึงแล้วใช่ไหม จะถึงแล้วใช่ไหม มีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้ กิ่งใหญ่ก้านใหญ่ ใช่แสมแดงไหม ตื่นเต้น เอาเหนื่อย มาดูนะ Oh God I made it I made it. ผู้พิชิต ยอดภูสอยดาว Ah, I made it. ภูสอยดาว Summit two one oh two ถึงแล้วค่ะ <laughs> ยอดสองหนึ่งศูนย์สองภูสอยดาว ไป ดูวิวสิ มีอะไรบ้าง เฮ้ย ตอนที่ขึ้นมาเก่งนะบอกเลย มันเสียวไม่ใช่น้อย มันแบบ ไอ้ มันแบบมันชันอะโรยตัว แม่โรยตัวปีนเชือก เกาะเชือกแน่นเลยจ้า <laughs> อ่าทางนี้ก็มี ใช่ ค่อยๆไต่ระดับลงมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ลูดเชือกลงอย่างนี้ เรื่อยๆ ถ้าไม่มีเชือกนี่ ชีวิตคงยากคงไม่มาละ <laughs> ไป ลูดเชือกลงต่อค่ะ ไปต่อ ออกจากป่ามาแล้วค่ะ ตอน ขาขึ้น ก็ช่วงเสียวๆเหนื่อยๆเนี่ยก็แบบโอ้ไม่มาแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แต่ขาลงก็สนุกดีนะ <laughs> มีเลเวลความยากอยู่ ต้องแข็งแรงพอสมควรนะ ขึ้นก็เหนื่อยจริงๆ ขาลงก็ต้อง แบบจิตใจมั่นคง <laughs>